สติปัฏฐาน ในข้ออานาปนสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออก จะได้ แสดงถึงวิธีปฏิบัติ ของพระอาจารย์ ที่สอนในภายหลังนี้ โดยที่ วิธีหนึ่ง ก็ให้ กำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออก ไปกับพุทโธ พุทหายใจเข้า โธหายใจออก ว่าถึง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกก่อน อันลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนี่ เรียกว่าลมปราณ ก็มี เป็นเครื่องหมายของความมีชีวิต ของบุคคล และทั้งสัตว์เดรัจฉาน ทั่วไป เพราะเมื่อ หายใจเข้าหายใจออกอยู่ ก็แสดงว่ามีชีวิต และเมื่อมีชีวิต ก็มีความดำรงอยู่ เป็นสัตว์บุคคล ผู้มีชีวิต จึงได้เรียก สัตว์บุคคลที่มีชีวิตว่าปาโน แปลกันว่าสัตว์มีชีวิต หมายถึงได้ทั้งคนทั้งสัตว์เดรัจฉาน และปาโนที่แปลว่าสัตว์มีชีวิตนี้ ตามศัพท์ก็แปลว่าสัตว์มีปราณ สัตว์มีปราณก็คือว่ามีลมหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนี้เอง เพราะฉะนั้น จึงได้เรียก และยึดถือ สัตว์บุคคลผู้ที่มีลมปราณ คือ มีชีวิตอยู่ ว่าอัตตา หรืออัตมัน ซึ่งแปลตามศัพท์ว่าภูหายใจมาแต่ดั้งเดิม ความเป็นสัตว์บุคคล ที่ดำรงชีวิตอยู่นี้ ก็เห็นได้ง่ายว่าหายใจเข้าหายใจออกอยู่ จึงได้เรียกว่าอัตตาหรืออัตมัน ตัวตน ซึ่งตามศัพท์แปลว่าภูหายใจ ภูหายใจเข้าภูหายใจออกนั่นเอง และ เนื่องด้วย ในสัตว์บุคคลผู้ดำรงชีวิตอยู่นี้ ยังมีความ รู้สุขรู้ทุกข์ รู้เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข ซึ่งเรียกว่าเวทนา อันเป็นอาการของจิตใจ ฉะนั้น สัตว์บุคคลที่ยังให้ใจเข้าให้ใจออกอยู่ ก็ย่อมมีเวทนา คือความรู้สุขรู้ทุกข์รู้รู้เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข และเพราะเหตุที่มีเวทนาอยู่นี้ จึงเรียกว่าอัตตา หรืออัตมัน ซึ่งมีคำแปลอีกอย่างหนึ่งว่า เป็นผู้กิน เป็นผู้เสวย ก็คือกินสุขกินทุกข์ กินกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข หรือเสวยสุขเสวยทุกข์ เสวยกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข ฉะนั้น จึงมีคำแปลเวทนา กันว่า เสวยสุขเสวยทุกข์หรือเสวยเป็นทุกข์ไม่สุข ก็มาจาก คำว่าอัตตาหรืออัตมัน ซึ่งมีคำแปล อีกอย่างหนึ่งว่า ผู้กิน หรือผู้เสวยนั่นเอง โดยที่ มีความ สังเกต ลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ถึงอาการทางจิตใจ ว่า ในบุคคลทุกๆคนนี้ เมื่อดูผิวเผินภายนอก ก็เห็นให้ใจเข้าให้ใจออกกันอยู่เท่านั้น อันเป็นความหมายว่ายังมีชีวิตอยู่ ดำรงอยู่ มีชีวะอยู่ ฉะนั้น จึงได้แปลอัตตาอัตมันหรือตั้งชื่อว่าอัตอัตตาอัตมัน เอาแค่ความหมายว่าหายใจเท่านั้น ต่อเมื่อได้มีความสังเกต ลึกเข้าไปอีกว่า ไม่ใช่หายใจเท่านั้น ยังรู้จักเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข หรือว่า ยังมีความ รู้จัก กินสุขกินทุกข์เป็นกลางๆหรือกินกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขอยู่ด้วย และที่ว่ากินหรือเสวยนี้ ก็ส่องเข้ามาว่า มีความรู้ลึกเข้ามาถึงภาวะทางจิตใจ เพราะฉะนั้นความเป็นอัตตาหรืออัตมันนั้น จึงไม่ใช่เพียงว่าหายใจเข้าหายใจออกได้เท่านั้น ยังรู้จักกินสุขเสวยสุขกินทุกข์เสวยทุกข์ กินเสวยสิ่งที่เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขอีกด้วย นี้เป็นที่มาของศัพท์ว่าอัตตา หรืออัตมัน ที่เราแปลกันว่าตัวตน แต่อย่างไรก็ดี ย่อมส่องความว่า หายใจเข้าหายใจออกนี้ เป็นตัวสำคัญของชีวิต นี่ เป็นที่ตั้ง ไว้ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคือพุทโธ ซึ่งหมายถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้พระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย เมื่อ นำคำว่าพุทโธ มาประกอบกับ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก จึงสมควรที่จะ เจริญพุทธานุสติ ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าไปด้วย ในเบื้องต้น จับตั้งแต่คำว่าพุทโธ ที่แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่น ผู้สอนให้รู้สอนให้ตื่น หรือปลุกให้ตื่น ผู้เบิกบาน ฉะนั้น เมื่อหายใจเข้า พุทหายใจออกโธ อันหมายถึงว่า กำหนด กำหนดจิต ในลมหายใจเข้า พร้อมกับพุท กำหนดจิตในลมหายใจออกพร้อมกับโธ ไม่ใช่หมายความว่า กล่าวด้วยวาจา หรือเปล่งเสียงออกมาว่าพุทโธ หมายความว่ากำหนดด้วยใจ กำหนดด้วยใจ ว่าให้ใจเข้าพร้อมกับพุทธ กำหนดด้วยใจว่าให้ใจออกพร้อมกับโธ ก็ให้ พิจารณาด้วยว่า พุทโธแปลว่าผู้รู้ ผู้ปฏิบัติ จึงต้องรู้ ตั้งต้นแต่รู้ว่าหายใจเข้ารู้ว่าหายใจออก ถ้าไม่รู้ว่าหายใจเข้าไม่รู้ว่าหายใจออก ด้วยส่งใจไปในที่อื่น ถึงแม้ว่า จะปรากฏถ้อยคำว่าพุทธอยู่ในใจ ก็ยังไม่บังเกิดผล ส่งใจไปในที่อื่น ก็ไม่รู้ลมหายใจออก ถึงจะ มีกำหนดอยู่ในใจว่าโธก็ยังไม่สำเร็จผล เพราะฉะนั้น แม้จะรู้ อันเป็นความตรัสรู้ ไม่ได้ ก็ให้ผู้ปฏิบัติรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก โดยไม่ส่งใจไปในที่อื่น ให้กำหนดจิตอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ก็แปลว่า ได้รู้ อันเนื่องมาจาก พระคุณของพระพุทธเจ้าว่าพุทโธ และก็ต้องเป็นผู้ตื่น อันหมายความว่าต้องไม่ง่วง ไม่ง่วงเหงาหานอน มีจิตใจตื่น ตื่นอยู่ด้วยความรู้ หรือรู้ด้วยความตื่น หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ใจตื่น ใจไม่ง่วงเหงา ดังนี้ จึงจะได้ประโยชน์ และจะต้องเบิกบาน พุทโธ ผู้เบิกบาน เมื่อหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จะต้องทำใจให้เบิกบาน ไม่ให้ใจ ห่อเหี่ยว ฟุบแฟบ เกียจคร้าน เบื่อหน่าย ระอา เกลียดชัง ในการที่ต้องมากำหนดปฏิบัติ ต้องทำใจให้เบิกบาน และพุทโธซึ่งแปลว่าภูเบิกบานนั้น ท่านอธิบายว่า เบิกบานด้วยคุณธรรมทั้งหลาย อย่างเต็มที่ เหมือนอย่างดอกบัวบาน อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้น ก็ต้องคอยปฏิบัติชำระจิตใจ อย่าให้นิวรณ์เข้ามาทำให้จิต เศร้าหมอง จิตฟุ้งซ่าน จิตห่อเหี่ยว จิตเบื่อหน่าย จิตระอา จิตเกลียดชัง ในการปฏิบัติ เหล่านี้ไม่เป็น คุณธรรมทั้งนั้น คุณธรรมจะต้องเป็น ความที่มีสติ มีสัมปชัญญะคุมจิตใจ มีฉันทะความพอใจ มีปราโมทย์ ความบันเทิง หลัก จึงจะเป็นความเบิกบาน ฉะนั้น เมื่อหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนั้น ต้องให้จิตรู้ ให้จิตตื่น ให้จิตเบิกบาน เมื่อเป็นดังนี้แล้ว จึงจะได้พุทโธเข้ามาตั้งอยู่ในใจ และที่ได้พุทโธเข้ามาตั้งอยู่ในใจนั้น ก็คือได้พระคุณของพุทโธเข้ามาตั้งอยู่ในใจ คือได้ความรู้ ได้ความตื่น ได้ความเบิกบาน แม้ว่า ความรู้ ความตื่น ความเบิกบาน จะไม่ ใกล้พระพุทธเจ้า ไม่ต้องว่าเหมือน เอาแค่ว่าไม่ใกล้พระพุทธเจ้า จะยังไกลจากความรู้ ความตื่น ความเบิกบานของพระพุทธเจ้ามากก็ตาม แต่ว่า ก็ยังเป็นอันว่า ได้ความรู้ความตื่นความเบิกบาน อยู่ภายใน รัศมี แห่ง ความรู้ความตื่นความเบิกบานของพระพุทธเจ้า ได้สักนิดหนึ่ง เหมือนอย่างแค่แสงของหิ่งห้อย ก็ยังดีกว่ามืดมิดไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รู้ ไม่ได้ตื่นได้เบิกบานอะไรเลย ฉะนั้น เมื่อหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้ว ก็ให้ตั้งจิต ที่จะน้อมรับรัศมีแห่งพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้า รับรัศมีแห่งแสงสว่างแห่งดวงประทีปของพระพุทธเจ้า เข้ามาให้เป็นความรู้ความตื่นความเบิกบาน ตั้งต้นแต่ให้รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ให้ตื่น ในลมหายใจเข้าลมหายใจออก ให้เบิกบาน ในลมหายใจเข้าลมหายใจออก และกำหนดให้ ความรู้ความตื่นความเบิกบาน ในลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่มาตั้งอยู่ในภายใน ภายในกายนี้ และให้ตั้งอยู่อย่างสงบ กายใจก็จะสงบ เป็นตัวอานาปานสติสมาธิ โดยมีลมหายใจเข้าลมหายใจออก และพระพุทธคุณบทว่าพุทโธเป็นผู้นำ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป